PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องของเอนไซม์กันนะคะ แล้วก็การรักษาแบบที่เรียกว่าเอนไซม์ทดแทนหรือ ERT ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลทางการแพทย์ที่เราค้นคว้ากันมาวันนี้ก็อยากจะชวนคุยให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะว่าเอ๊ะเอนไซม์นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไงในร่างกายเรา
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมันขาดไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้เจ้า ERT ที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
งั้นเราเริ่มกันที่ตัวเอนไซม์ก่อนเลยนะคะ
ได้เลยครับ
สรุปแบบง่ายที่สุดเลย เอนไซม์ก็คือโปรตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นโปรตีนชนิดพิเศษ
ที่ทำหน้าที่เหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆในเซลล์ของเรา ให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นมากๆ
ถูกต้องครับ คือมันมีรูปร่างสามมิติที่ จำเพาะเจาะจงมาก
อ๋อค่ะ
ทำให้มันจับกับสารตั้งต้น หรือ substrate เนี่ยได้พอดีเป๊ะๆเลย
เหมือนที่เขาชอบเปรียบเทียบว่าเหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือบางทีก็อาจจะยืดหยุ่นปรับรูปร่างนิดหน่อยเพื่อให้เข้ากันได้ดีขึ้น ที่เรียกว่า induced fit นะครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือมันไปช่วยลดพลังงานกระตุ้นที่ต้องใช้เริ่มปฏิกิริยาทำให้ปฏิกิริยาเกิดได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นมาก
ในตัวอย่างใกล้ๆตัวไหมคะ
ๆ นี่ครับ อย่างเช่นอะไมเลสในน้ำลายเรานี่แหละครับ ที่เริ่มย่อยแป้งตั้งแต่เราเคี้ยวอาหารในปากเลย
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะแสดงว่ามันทำงานเฉพาะเจาะจงมากๆ
ใช่ครับ และความจำเพาะนี่เองก็ทำให้มันไวต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวด้วย
ไวต่อสภาพแวดล้อมยังไงคะ
ก็ปัจจัยหลักๆ เลยคืออุณหภูมิครับ ในร่างกายเราอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดก็ราวๆ 37 องศาเซลเซียส
อืมค่ะ
ถ้าสูงไปหรือต่ำไป ประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ก็จะลดลง หรือถ้าสูงมากๆ ก็อาจจะเสียสภาพไปเลยทำงานไม่ได้อีก
แล้วนอกจากอุณหภูมิมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับ ความเป็นกรดด่างหรือค่า pH ก็สำคัญมาก เอนไซม์แต่ละตัวจะทำงานได้ดีที่สุดในค่า pH ที่ต่างกันไป
อย่างเช่น
อย่างเพปซินที่อยู่ในกระเพาะอาหารเราเนี่ย ต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นกรดจัดๆ ถึงจะย่อยโปรตีนได้ดี
อ๋อค่ะ
แต่พอเป็นทริปซินที่อยู่ในลำไส้เล็ก กลับทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นด่างมากกว่า
โหละเอียดอ่อนจังเลยนะคะ
ครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องความเข้มข้นของสารตั้งต้น หรือการมีสารยับยั้งบางอย่าง เช่นยาบางชนิดก็ส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์ได้เหมือนกัน
ฟังดูแล้วเอนไซม์นี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดเอนไซม์บางตัวไปล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้น
นั่นก็จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า โรคกลุ่มการสะสมในไลโซโซมครับ ภาษาอังกฤษคือ lysosomal storage disorders หรือเรียกย่อๆว่า LSDs
LSDs
ใช่ครับ เป็นกลุ่มโรคทางพันธุกรรมที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นโรคหายาก
เกิดจากอะไรคะโรคกลุ่มนี้
เกิดจากความผิดปกติของไลโซโซมครับ ไลโซโซมนี่เปรียบเหมือนโรงงานรีไซเคิลขยะภายในเซลล์ของเรา
ค่ะ
ปกติมันจะมีเอนไซม์หลายชนิดอยู่ข้างใน คอยย่อยสลายสารโมเลกุลใหญ่ ๆ ที่เซลล์ไม่ต้องการแล้ว แต่ในผู้ป่วย LSDs เนี่ยจะขาดเอนไซม์บางตัวไป
พอย่อยไม่ได้
ใช่ครับ พอย่อยไม่ได้ สารตั้งต้นของเอนไซม์ตัวนั้นๆ ก็เลยถูกสะสมไว้ในไลโซโซม แทนที่จะถูกกำจัดไป
แล้วพอสารพวกนี้มันสะสมมากๆเข้า มันจะส่งผลเสียยังไงคะ
ผลเสียก็คือมันจะไปรบกวนการทำงานปกติของเซลล์ทำให้เซลล์บวมขึ้นทำงานผิดปกติไป
อ๋อ
พอเซลล์ทำงานผิดปกติมากๆเข้า ก็ส่งผลกระทบต่ออวัยวะโดยรวมครับ อย่างเช่นตับหรือม้ามอาจจะโตผิดปกติ
อย่างในโรคอะไรบ้างคะที่มีอาการแบบนี้
ตัวอย่างที่ชัดเจนก็เช่น โรคกอเชอร์ครับ เกิดจากการขาดเอนไซม์กลูโคเซรีโบรไซเดสทำให้ไขมันชนิดหนึ่ง ชื่อกลูโคเซรีโบรไซด์สะสมในเซลล์ โดยเฉพาะที่ตับ ม้าม แล้วก็กระดูก
ค่ะ
หรืออย่างโรคฟาบรี อันนี้จะขาดเอนไซม์อัลฟากาแลคโตเซไดเดส A ทำให้ไขมันอีกชนิดไปสะสมตามผนังหลอดเลือด ไต หัวใจ และก็ระบบประสาท
มีโรคอื่นอีกไหมคะ
มีอีกครับ อย่างโรคพอมเพ อันนี้จะขาดแอซิดอัลฟากลูโคไซเดสทำให้สารประเภทไกลโคเจนไปสะสมที่กล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจและก็กล้ามเนื้อที่ใช้หายใจ
ฟังดูรุนแรงเหมือนกันนะคะการสะสมสารพวกนี้
ครับ นอกจากการรบกวนการทำงานของเซลล์โดยตรงแล้ว การสะสมนี่ยังไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ทำลายเนื้อเยื่อในระยะยาวด้วย ซึ่งก็จะนำไปสู่อาการต่างๆ ที่ผู้ป่วยแสดงออกมา
เมื่อปัญหาหลักคือการขาดเอนไซม์ไปการรักษาด้วยการให้เอนไซม์ทดแทนหรือ ERT ก็เลยดูเป็นทางออกที่ตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ หลักการของ ERT ก็คือการให้เอนไซม์สังเคราะห์ที่ร่างกายขาดไปนี่แหละครับ ให้จากภายนอกเข้าไป
แล้วเอนไซม์ที่เราให้เข้าไปมันจะรู้ได้ยังไงคะว่าต้องไปทำงานที่ไหน
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ เอนไซม์ที่ใช้ใน ERT เนี่ยมักจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ คือมีการเติมโมเลกุลบางอย่างติดเข้าไปทำหน้าที่เหมือนรหัสไปรษณีย์ครับ
รหัสไปรษณีย์
ใช่ครับ เพื่อนำทางให้เอนไซม์ที่เราให้เข้าไปเนี่ยเดินทางไปยังเซลล์เป้าหมายได้ถูกต้อง แล้วก็ถูกส่งเข้าไปในไลโซโซม เพื่อไปทำหน้าที่ย่อยสลายสารที่มันสะสมค้างอยู่ข้างในนั้น
โอ้โหฟังดูฉลาดมากเลยค่ะและแนวคิดการรักษาแบบนี้มีมานานหรือยังคะ
จริงๆ ความพยายามในการรักษาโรคพวกนี้มีมาเรื่อยๆ ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 20 แล้วล่ะครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1980 ถึง 1990
ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นช่วงที่มีความก้าวหน้าอย่างมากของเทคโนโลยีพันธุวิศวกรรม หรือที่เรียกว่า Recombinant DNA Technology
ค่ะ
เทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถผลิตเอนไซม์ที่บริสุทธิ์และมีความเฉพาะสูงมาก ๆ ได้ในปริมาณมากพอสำหรับการรักษา
อ๋อ พอผลิตได้เยอะก็เลยเอามาใช้รักษาได้จริง
ใช่ครับ นั่นนำไปสู่การอนุมัติยา ERT ตัวแรกเลยก็คือ Imiglucerase ชื่อการค้าคือ Cerezyme สำหรับใช้รักษาโรคโกเช่ในปี 1919
ตั้งแต่ปี 1911 เลย
ครับ ถือว่าเป็นการปฏิวัติการรักษาโรคกลุ่ม LSD เลยก็ว่าได้ครับ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนายา ERT สำหรับโรคอื่น ๆ ตามมาเรื่อย ๆ จนถึงปัจจุบัน
ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นความหวังสำคัญกับผู้ป่วยโรคกลุ่มนี้เลยนะคะ
แน่นอนครับ
เพราะมันเหมือนไปแก้ที่ต้นเหตุเลยคือลดการสะสมสาร บรรเทาอาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับผม
แล้วถ้าเริ่มรักษาได้เร็วพอก็อาจจะช่วยป้องกันความเสียหายถาวรที่จะเกิดกับอวัยวะต่างๆ ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประโยชน์มีเยอะมากจริง ๆ แต่เราก็ต้องมองอีกด้านด้วย คือ ERT เองก็ยังมีความท้าทาย แล้วก็ข้อจำกัดที่สำคัญอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
มีข้อจำกัดอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ คือเรื่องของค่าใช้จ่าย
แพงมากไหมคะ
แพงมากครับ อาจจะสูงถึงหลักหลายแสน หรือเป็นล้านบาทต่อปีต่อผู้ป่วยหนึ่งคน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาระทางการเงินที่หนักมาก ทั้งกับตัวผู้ป่วย ครอบครัว แล้วก็ระบบสาธารณสุข
โห แค่เรื่องค่าใช้จ่ายก็นับว่าเป็นอุปสรรคใหญ่แล้วนะคะเนี่ย
ยังมีอีกครับ ข้อจำกัดสำคัญในทางชีวภาพเลยก็คือ เอนไซม์ที่ให้ทางหลอดเลือดดำเนี่ย ส่วนใหญ่มันมีขนาดโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ทำให้มันไม่สามารถผ่านโครงสร้างสำคัญอันหนึ่งในร่างกายเราได้ ที่เรียกว่า แนวกันเลือดสมอง หรือ blood brain barrier
Blood brain barrier
ครับ มันเป็นเหมือนด่านตรวจที่ควบคุมสารที่จะผ่านเข้าออกจากสมองอย่างเข้มงวด พอเอนไซม์ ERT ผ่านเข้าไปไม่ได้ ทางระบบประสาทที่เกิดจากการสะสมสารในสมอง ในโรค LSD หลายโรคเช่นฟาบีหรือพอมเพบางชนิดเนี่ยอาจจะไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร หรือไม่ดีขึ้นเลยด้วย ERT
อ๋อ เป็นข้อจำกัดที่สำคัญมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ นอกจากเรื่อง BBB แล้วก็ยังมีเรื่องที่ร่างกายผู้ป่วยบางคน อาจจะสร้างภูมิต้านทาน หรือแอนติบอดีต่อต้านเอนไซม์ที่เราให้เข้าไป
เหมือนร่างกายมองเป็นสิ่งแปลกปลอม
ประมาณนั้นครับ ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง หรือบางทีก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาแพ้ หรือไม่พึงประสงค์จากการให้ยาได้
แล้วเรื่องวิธีการให้ยาล่ะคะ
การรักษาด้วย ERT เนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไปตลอดชีวิตเลยนะครับ โดยผู้ป่วยต้องมารับยาทางหลอดเลือดดำที่โรงพยาบาลเป็นประจำ
บ่อยแค่ไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็ทุกๆ 1 หรือ 2 สัปดาห์ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยและครอบครัวไม่น้อยเลย
อืม ฟังดูแล้วแม้ว่า ERT จะเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเข้าถึงสมอง แล้วก็ภาระต่างๆ ที่ตามมา
ถูกต้องครับ สรุปภาพรวมก็คือ ERT เนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคขาดเอนไซม์ไปอย่างมหาศาลจริง ๆ ช่วยชีวิตและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยได้มากมายครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังคงมีโจทย์ใหญ่ ๆ ที่ท้าทายรออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นเรื่องการเอาชนะกำแพง blood brain barrier ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นี่เป็นคำถามสำคัญสำหรับอนาคตเลยนะครับ ว่าเราจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นมาอีกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัว ERT เองให้ดีขึ้น หรืออาจจะเป็นการบำบัดในแนวทางอื่น ๆ เลยก็ตาม
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะสามารถนำพาสารสำคัญ หรือตัวยาเนี่ยข้ามกำแพง BBB นี้เข้าไปสู่สมองหรืออวัยวะอื่น ๆ ที่เข้าถึงได้ยาก ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อจะช่วยรักษาโรคที่มีผลกระทบต่อระบบประสาทส่วนกลาง ให้ได้ผลดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นั่นคือสิ่งที่เราคงต้องติดตามความก้าวหน้ากันต่อไปครับ